อืม
ทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
อ่า วันนี้นะ เราจะมาเรียนการจัดดอกไม้รูปทรง
พระจันทร์
พระจันทร์เสี้ยว
พระจันทร์เสี้ยว
เสี้ยว
นะคะ อ่า การ ตีตารางก็ตีเหมือนเดิมนะคะ แบ่งครึ่งครึ่งของครึ่งแบ่งครึ่งนะคะ ให้ได้สิบหกช่อง เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มในการเรียนนะคะ จะได้แม่นยำนะคะ อ่ะ เรามาดูเลยนะคะ อ่า แผนผัง ลักษณะแผนผังการปักคล้ายกันกับกับการปักรูปทรงพระจันทร์คว่ำนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเรียกนะคะ อย่างเช่นนะคะ กิ่งที่หนึ่งเนี่ยนะคะ อ่ะ เราก็จะปักเอ็นนะคะ กิ่งที่หนึ่งตามความเหมาะสม แล้วก็ให้สมดุลกับภาชนะนะคะ เราก็เรียนมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นกิ่งที่หนึ่งนะคะ อ่ะ เราก็ดัดดอกไม้ให้มันมีความโค้งนะคะ พระจันทร์เสี้ยวเหมือนพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ต่อไปเรามาดูกิ่งที่สองนะคะ กิ่งที่สองเราก็จะ ใช้กิ่งที่มีลักษณะยาวหน่อยนะคะ แล้วก็ลักษณะดอกก็มีขนาดเล็กนะคะ ถ้าความยาวไม่ได้เราก็ต่อก้านนะคะ ต่อก้าน ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องพันด้วยกอระเทปสีเดียวกันกับก้านให้มันเป็นสีเขียวนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะคะกอระเทปสีเขียว สีเขียวเหมือนก้านดอกไม้ เราก็พันเพราะว่าในส่วนนี้เราก็จะได้โชว์ก้านด้วยนะคะ เราจะไม่โชว์ไม้ไผ่นะคะ พันก้านให้มันดูดีขึ้น แล้วเราก็จะดัดก้านให้มันงอนะคะ ให้มันโค้งงอ พันไว้นะ ต่อไปนี้เราก็จะปักกิ่งที่สองนะคะ กิ่งที่สองเราก็จะดัดกิ่งนะดัดก้านให้มันงอนะคะให้มันงอมีความหวานนะคะ แล้วในส่วนของกิ่งที่สองก็ให้ตรงกันกับกิ่งที่หนึ่งอยู่ในระหว่างกลางนะคะ ช่วงระหว่างกลางครับนะคะ อ่านี้ ต่อไปนะคะ กิ่งที่สามนะคะ กิ่งที่สามเนี้ยแล้วก็พุ่งมาด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านข้างออกด้านข้างทั้งสองข้างเนี้ยก็ไม่ต้องให้มันกว้างมากนะคะ ไม่ต้องให้มันยาวมากนะ แล้วก็หากิ่งที่ มีก้านสั้นนะคะ นะคะนี้ กิ่งที่ สามนะคะ ใบรองด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ กิ่งที่สี่ กิ่งที่สี่ ยื่นมาหาตัวเรานะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับกิ่งที่ห้านะคะพระจันทร์เสี้ยวมันจะต้องโค้งลงนะคะโค้งลงอยู่ในระดับนี้นะคะ สำหรับกิ่งที่ห้านี้เราก็สามารถที่จะหา ดอกที่มีขนาดใหญ่ได้นะคะเช็คดูว่าจะใช้ความยาวแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องให้ยื่นยาวมากเพราะว่า ยื่นติดตรงกลางเลยนะคะปั๊บนะคะชิด นะคะประมาณนี้พระจันทร์เสี้ยวนะคะอ่ะ อันนี้จะเป็นโครงการจัดพระจันทร์เสี้ยวนะคะอ่ะต่อไปเราเสริมโครงเราจะเสริมอย่างไรนะคะเราจะใช้หลักการเสริมโดยโดยที่ จำได้ไหมคะพระจันทร์คว่ำที่เราตีคู่นะคะหรือรูปทรงดิ่งที่เราถ้าเราจับสามดอกก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามนะคะนะด้านบนจะใช้ทรงดิ่งก็ได้ด้านล่างเราต้องการที่จะใช้ แบบปลายพระจันทร์คว่ำก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือปลายทั้งสองข้างกิ่งสองกิ่งกิ่งหนึ่งกับกิ่งสองนี่จะต้องใช้ดอกตูมหรือดอกที่มีขนาดเล็กที่สุดเพราะตรงปลายมันจะต้องเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยนะคะอ่ะต่อไปนะคะอ่ะข้างล่างคุณครูจะใช้เทคนิคการอ่ะปักแบบรูปทรง พระจันทร์คว่ำนะคะตรงปลายนะคะอ่าเด้งขึ้นนิดนึง ต่อไปนะคะตีคู่ใช่ไหมคะหาดอกขนาดเดียวกันความยาวแค่ไหนก็แค่นี้โอเคนะคะตีคู่นะคะตีคู่กันขึ้นมาแต่เราก็จะต้องเล็งทรงด้วยนะคะเล็งทรงด้วยนะอย่าให้มันสูงเกินไปเข้าใจไหมคะอ่ะต่อไปนะคะอ่ะด้านบนนะคะเราก็หากิ่งนะคะอ่ะหากิ่งที่จะเสริมเราเสริมนะคะประมาณนี้นะคะก็จับไว้นะคะอ่ากิ่งที่หนึ่งนะคะนี่ เสริมกิ่งที่หนึ่งนะคะต่อไปเสริมกิ่งที่สองระดับนี้นะคะนี่ประมาณนี้ก็โอเคค่ะเห็นไหม เราก็เอาเป็นลักษณะของการจัดทรงดิ่งมาใช้แต่ปลายจะต้องงอตามเส้นลายนะคะอ่ะต่อไปเราจะเสริมตัวนี้ให้มันดูดีหน่อยนึงนะคะแล้วก็สามารถที่จะหาดอกไม้มาเสริมแต่งค่ะเพื่อให้มันดูมีน้ำมีเนื้อนะคะ บางครั้งเราปักลงมันไปเจอไปเจอกิ่งอื่นแล้วก็ดึงถอดปักใหม่นะคะนี่นะคะตรงกลางก็จะให้มันบุ๋มนะคะบุ๋มสวยนะคะเราจะไม่ให้มันโผล่แบบนี้นะโผล่แบบนี้ปุ๊บฟอร์มมันเสียค่ะเห็นไหมคะอ่าเราจะจากที่เสริมอีกสักใบไอ้สักดอกได้ไหมคะลูก
ได้
อ่าได้ค่ะไม่แปลกนะคะเพื่อให้มันดูมีน้ำมีเนื้อนี่นี่นี่นะ มาสักหน่อยก็ได้นะคะอ่ะต่อไปด้านหน้าด้านหลังนะคะอ่ะอยากใส่อยากเสริมก็เสริมเข้าไปค่ะถ้าเราอยากใส่ดอกไม้เยอะๆนะคะมีเนื้อเยอะก็ได้ค่ะแต่อย่าให้รกนะถ้ารกแล้วมีอะไรอยู่ในนี้ อะไรคะ หนอน งูค่ะ บางคนก็บอกหนอนนะคะ หนอนส่วนมากมันจะไม่อยู่ในที่รกๆนะคะ มันจะอยู่ที่สวยงามนะคะถ้าหนอนนะคะถ้ารกๆงูค่ะงูนะคะอ่าต่อไปแล้วก็แค่นี้ก็พอค่ะแค่นี้ก็พอนะหลังจากนั้นแล้วเราก็เสริมใบค่ะนะคะในส่วนของที่มันเป็นส่วนโค้งเราก็มาดัดใบค่ะดัดใบให้มันงอขึ้นนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใส่ใบหรือถ้าเราเก่งแล้วเราจัดใบก่อนได้ไหมคะ
ได
อ่าย่อมได้ค่ะนะเราเก่งแล้วเล็งแล้วนะคะอ่าดูนะคะเวลาใส่ก็ใบก็ต้องให้งอนะคะสอดรับกันเข้าไปนะคะ
้
นะคะ แต่งใบนะคะแต่งใบนะ เราต้องให้มันเพรียวเพรียวแหลมนะคะแต่งใบด้านบนนะคะอย่าให้มีใบแค่ใบเดียวๆโดดๆนะคะมันจะทำให้เราเหงาค่ะนะ แต่งด้านบนแล้วก็เราก็มาแต่งด้านบ้าด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะคะ แต่งด้านข้างนะให้มันมีน้ำมีเนื้อการแต่งใบนี้มันจะทำให้อ่ามองดูการจัดดอกไม้ของดอกไม้ของเราก็ มี มีเนื้อนะคะมีเนื้อ มีเขาเรียกว่าอะไร ดูแล้วมัน ฐานข้างล่างมัน มันคมเข้มขึ้นนะคะมันมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ ใบนะคะ อ่ะใบถ้าสมมติว่าเรามีใบหลายๆลักษณะแล้วก็จัดเป็นเซตเป็นโซนค่ะมันจะได้ดูมีเสน่ห์นะคะอ่าสูงบ้างต่ำบ้างนะคะ สูงบ้างต่ำบ้าง อันนี้อ่ะตรงฐานด้านล่างนะคะฐานด้านล่างด้านล่างเราจะใช้ใบอะไรดีนะคะ เรามีใบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะพยายามดัดใบให้มันขึ้นมารับกันค่ะ อันนี้ ดัดใบด้วยนะ อันนี้ดีกว่าเนาะ เราใบส่วนนี้นะคะหาใบกุหลาบค่ะนะ อันนี้เป็นใบตัวนี้ดัดไม่ได้ก็ไปดัดมานะคะ ใช้ใบกุหลาบนะคะดัดเป็นแบ็คได้นะคะ เวลาใส่อย่าแค่อย่าใส่แค่ใบเดียวมันจะเหงาค่ะนะคะ โดดเดี่ยวไปนะ อ่าต่อไปด้านพอเราได้ด้านนี้แล้วเราก็มาเสริมด้านนี้ค่ะเสริมใบนะคะ ด้านนี้นะคะพอดีเราไปได้ใบที่มันเก๋ๆน่ารักค่ะด้านนี้เราจะใช้ใบ ใบออกสีออกม่วงนิดๆนะคะ เก๋ใบนี้ใบพันนี้ก็จะเก๋ไก๋นะคะหาเลือกใบที่ที่มีความน่ารักน่ารักใส่เข้าไปค่ะนะคะ ใบเวลาเราปักก็ให้มันปักสูงๆต่ำๆนะคะ จะได้มีชีวิตชีวาค่ะ นะ เมื่อเสริมใบเรียบร้อยแล้วเราก็สำรวจโดยทั่วค่ะ ว่าเราเราจะใส่ ดอกหรือใบแซมดีนะคะ เมื่อเราสำรวจการจัดของเราได้ฟอร์มได้ทรงแล้วนะคะเราก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะแซมดอกอะไรเข้าไปดีนะคะเราก็จะแซมนะคะแซมดอกเพื่อให้มันเกิดความหวานเกิดเป็นมีชีวิตชีวาเป็นธรรมชาตินะคะใส่เข้าไปนะคะ แซมบ้างสูงๆต่ำๆแต่อย่าให้สูงกว่าโครงนะคะ ใส่ดอกแซมเข้าไปนะคะนะ แซมเพื่อให้มันคือถ้าเกิดว่าเรามาดูปุ๊บมันก็จะแข็งเกินไปถ้าไม่มีดอกแซมนะคะการใส่ดอกแซมเป็นการเสริมเพื่อให้มัน ดูแล้วมีชีวิตชีวานะคะ จริงๆแล้วรูปทรงนี้ขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะเราไม่ชักใส่ ดอกไม้มากก็ได้นะคะหรือใส่มากแล้วก็ เสริมตรงไหนบ้างบางครั้งการการแซมสูงต่ำก็มีประโยชน์คือไว้สำหรับปิดปิดซาฮาราไม่ให้มองเห็นซาฮาราก็ได้นะคะ เมื่อจัดเสร็จแล้วเราก็สำรวจอีกค่ะว่า อันนี้จะเป็นลักษณะดอกแซมที่เป็นประกายนะคะ แซมเข้าไปให้มัน มีประกายนะคะมีแสงนะคะ นะเราเติมแสงเข้าไปนะคะ ให้มันลำไรนะคะไม่ต้องให้โผล่มันมากมายนะคะมันเดี๋ยวมันรกนะคะด้านนี้เราต้องการแต่งประกายได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าได้ค่ะนะคะ แล้วเราก็มาสำรวจอีกค่ะว่ามองเห็นซาฮาราไหมนี่ ด้านหลังจะมองเห็นซาฮาราแล้วก็หาใบค่ะหาใบเล็กๆนะคะมีใบเล็กๆไหมลูกหาดูหามาแล้วนะ ใบเล็กๆมา มาผิดบางนะคะ เอาใบเล็กๆหามาลูกนะนี่ด้านเล็กๆนะคะเพื่อเราจะมาปิดอะไรคะ
ลาลา
ซาฮารานะคะอ่ามาหามาเร็ว
ภูเขา
วางเลยค่ะลูก วางเลย หามาได้วางเลยได้ดีโอเค ใบเล็กใบน้อยเวลาเราจัดดอกไม้ถ้ามันเป็นเหลือเศษอะไรเราไม่ทิ้งนะคะเราไว้มา มาเสริมแต่งค่ะนะคะอ่าแค่นี้ก็
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะได้ฟอร์มนะคะ ตอนนี้อยากใส่อีกใส่ได้ไหมคะ
ได้
ได้แต่ว่าไม่อยากใส่ก็ก็อยู่ได้นะคะอ่าดูค่ะนะคะ
ต้องใส่
เราสามารถมองเห็นรอบด้านเวลาเราจัดวางโชว์นะคะเราก็จะโชว์เอียงข้างแบบนี้ค่ะเราจะไม่โชว์แบบนี้นะคะถ้าโชว์แบบนี้มันจะมอง
ไม่สวย
อ่าไม่ค่อยเห็นเชฟเท่าไหร่แล้วก็เอียงข้างจะเป็นเอียงซ้ายบ้าง
เอียงขวาบ้าง
เอียงขวาบ้างนะคะก็สามารถที่จะได้นะคะอันนี้เหมาะสำหรับวางที่ไหนดีคะ อ่าใครตอบได้ ดูแล้วเราจะไปวางที่ไหนดี โต๊ะประชุมโต๊ะประชุมนี้จะจะไม่เหมาะถ้าเป็นโต๊ะลงทะเบียนน่ะได้นะคะอ่าถ้าเป็นหลังเคาน์เตอร์ได้ไหมคะ
ได
ได้นะคะอ่า
้
อันนี้มันสามารถมองเห็นรอบด้านนะคะด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยด้านข้างก็